คิดถึงแม่โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ขอแสดงความรู้สึกและระลึกถึงบุญคุณของแม่ที่มีต่อพวกเราเสมอมาด้วยข้อความนี้ คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทันวันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม่ไหว แม่หนูไม่มี แล้วจะเขียนให้ดีได้ยังไง เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่คุ้น กอดแม่อุ่นจริงๆ มันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหาร เคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลย กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียน ให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากระดาษก็เลอะน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ไม่อยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ขอแสดงความคิดถึง และความรักที่แม่มีต่อลูกๆทุกคน ถึงแม้ว่าแม่จะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่สิ่งดีงาม และแรงบันดาลใจต่างๆ ทั้งหมดที่แม่เคยให้มา ยังอยู่กับลูกคนนี้ต่อไป และลูกคนนี้พร้อมที่จะทำความดี เพื่อที่ตอบแทนบุญคุณที่แม่ให้เกิดมา ด้วยน้ำนมทุกหยด ด้วยข้าวทุกเม็ด ที่แม่ป้อนเลี้ยงลูกมาอย่างดี ให้เติบใหญ่เป็นผู้เป็นคนที่มีฐานะและหน้าที่การงานที่ดีสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง ขอมอบสิ่งดีๆนี้ตอบแทนคุณแม่กลับไป ถึงแม่แม่ไม่อยู่แล้ว แต่ขอให้ทราบว่าลูกคนนี้ระลึกถึงคุณแม่ตลอดไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ